สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับก็เดินทางมาถึง EP ที่ 3 กันแล้วนะครับกับ The Boy หนุ่มกวนซ่าล่าซุปเปอร์ฮีโร่นั่นเองครับซึ่งจากตอนที่แล้วครับเราจะได้เห็นว่าซุปเปอร์อมตะหนังเหนียวอย่างทรานลูเซนนะครับตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าตายเสียท่ากันแล้วก็ว่าได้ขนาดโดนกระสุนคาร์บอนยิงตัวยังไม่เท่าไหร่นะครับผมยิงยังไงก็ไม่เข้าเจาะยังไงก็ไม่เข้าแต่มาเสียท่ากับการโดนระเบิดอัดตูดตายนั่นเองครับเดี๋ยวความมั่นใจในการล่าซุปเปอร์ฮีโร่ตัวอื่นนั้นบอกได้เลยว่ามาเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผมและตอนนี้เราก็มารับชมในตอนต่อไปกันเลยครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ซึ่งเริ่มมาในตอนนี้ครับทุกคนกำลังทำความสะอาดห้องครับที่เต็มไปด้วยคราบเลือดและเศษเนื้อเศษกระดูกของทรานลูเซนที่โดนระเบิดอัดตูดจนตายนั่นเองครับโดยที่ฮิวอี้เองนั้นก็อยากจะขอกลับบ้านไปเอาเสื้อผ้าสักหน่อยนะครับแต่ตัวของทางบูชเชอร์เองนั้นก็ไม่อยากจะให้ไปนะครับแต่ถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องพาเฟชชี่ไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าฮิวอี้จะหนีหรือเปล่านั่นเองครับแต่แกจำไว้อย่างหนึ่งว่าตอนนี้นายได้ฆ่าซุปเปอร์ฮีโร่แถวหน้าไปแล้วนะเพื่อนคิดจะทำอะไรก็คิดให้ดีๆด้วยนะฮิวอี้ เมื่อฮิวอี้ครับกลับมาถึงบ้านครับก็จะเห็นว่าห้องเขาเนี่ยเต็มไปด้วยรูปภาพและของเล่นเกี่ยวกับซุปเปอร์ฮีโร่เต็มไปหมดเลยครับผมโดยเฉพาะทีมเดอะเซเว่นเนี่ยเรียกได้ว่าเขาน่าจะมีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับแต่ตอนนี้คงต้องเลิกชอบแล้วแหละฮิวอี้เลยทำลายข้าวของในห้องครับด้วยความโมโหครับโดยที่พ่อเขาก็เข้ามาพอดีเฮ้ยลูกไปไหนมาเนี่ยพ่อโทรหาตั้งหลายสายเห็นได้ข่าวว่ามีรถพุ่งเข้าไปในร้านแล้วลูกก็หายตัวไปเนี่ยแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ฮิวอี้ก็บอกว่าจะออกไปอยู่ข้างนอกสักพักครับไม่ต้องห่วงโดยพ่อเองนั้นอยากให้ฮิวอี้นั้นนะครับจบเรื่องของโรบินให้เรียบร้อยแต่นั่นก็ทำให้ฮิวอี้ครับรู้สึกไม่พอใจเก็บข้าวของก่อนจะออกจากบ้านไปทันทีครับตัดมาที่อาคารของวอนครับผมซึ่งวันนี้ได้มีการประชุมของทางฝ่าย costume และการตลาดครับเกี่ยวกับการจัดการของตัวสตาร์ไลท์ด้วยการเปิดตัวชุดใหม่ที่มีความเว้าโค้งของขาเนี่ยเรียกได้ว่าลึกเลยทีเดียวนะครับทำไมฉันชอบชุดนี้ฉันเลือกเองไม่ได้เหรอซึ่งทางฝ่ายการตลาดและ costume ก็ให้ความเห็นว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีเซ็กซี่ตามสไตล์ของซูเปอร์ฮีโร่และจะส่งผลให้มีการกระตุ้นความชื่นชอบและนิยมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับมาดูทางบูชเชอร์กันบ้างครับวันนี้ครับซึ่งวันนี้เองนั้นเขาได้มาสถานพินิจครับเพื่อมาหาเพื่อนเก่าคนหนึ่งครับมีชื่อว่ามาเธอร์มิลนะครับหรือนมของแม่นั่นเองครับแต่เขามักจะโดนเพื่อนล้ออยู่เสมอครับจึงให้เพื่อนเรียกเขาว่า MM นั่นเองครับโดยที่ผมขอจะเรียกเขาว่า M ก็แล้วกันนะครับซึ่ง M เองนะครับก็ไม่รู้ว่าบูชเชอร์มีแผนใดที่จะทำนะครับแต่ไม่ขอเอาด้วยพอแล้วกับชีวิตที่โคตรเสี่ยงและบ้าระห่ำขอใช้ชีวิตแบบตามปกติที่ควรจะเป็นดีกว่าบูชเชอร์เลยเผยไม้เด็ดไปเลยครับว่าเขาเองนั้นสามารถฆ่าทรานลูเซนไปแล้วนะเว้ยบ้าหน้าอย่ามาตลกมันหนังเหนียวและอมตะที่สุดในทีมเลยไม่ใช่หรือวะบูชเชอร์เองก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นจะยากอะไรตรงไหนแค่เอาระเบิดยัดตูดมันแค่นั้นเองแถมตอนนี้ได้ข่าวเรื่องของคอมพาวีด้วยน่าจะเป็นยาอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราแหย่รังแตนได้ถูกที่มันก็จะร่วงลงมาทั้งรังเลยทำให้บูชเชอร์นะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้พยายามกล่อมเอ็มครับให้เข้ามาร่วมด้วยแต่เอ็มเองก็ถามนะครับว่าไอ้เจ้าเฟชชี่เนี่ยมันเข้ามาร่วมในทีมด้วยหรือเปล่าถ้ามันมาร่วมด้วยฉันไม่ขอยุ่งด้วยนะบูชเชอร์ก็ได้ยิ้มมุมปากครับแล้วบอกว่าฉันก็ไม่เห็นมันนานแล้วนะเพื่อน ทางโฮมแลนเดอร์เองครับก็เข้ามาหาเมเดลีนครับจากที่ถูกเรียกตัวไปนะครับโดยที่ทางเมเดลีนบอกว่าอยากให้เขาได้ไปอ่านสคริปต์นี้สักหน่อยหนึ่งเพื่อเอาไว้พูดในการแข่งขันนะครับที่ประชันความเร็วระหว่างเอเทนกับช็อคเวฟโดยที่โฮมแลนเดอร์เองก็บอกว่าระดับเขาเนี่ยไม่ต้องมีสคริปต์เฮยๆแบบนี้ก็ได้ผมรู้ว่าผมควรจะพูดอะไรแต่เมเดลีนก็บอกว่าก็ตามใจนะเพราะสคริปต์นี้จากผู้บริหารชั้น 82 เขาเขียนลงมาถ้าคุณอยากจะขัดใจพวกเขาฉันก็คงช่วยอะไรไม่ได้เล่นเอาโฮมแลนเดอร์ถึงกับชะงักกันเลยทีเดียวครับก่อนที่จะเดินไปหยิบสคริปต์ครับและเดินออกไปอย่างไม่พอใจทีนี้ครับก็มาดูในทีมของบูชเชอร์กันบ้างครับซึ่งตอนนี้เอ็มกำลังอยู่ในรถตู้นะครับที่มีการติดกล้องคันหนึ่งครับโดยทางบูชเชอร์เองนั้นได้พาฮิวอี้และเฟชชี่มาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเฟชชี่นี่หว่าเท่านั้นแหละครับเอ็มถึงจะเข้าไปบวกกับเฟชชี่ทันทีครับโดยที่เฟชชี่เองนั้นก็ควักมีดออกมาเตรียมพร้อม fight ด้วยเช่นกันบูชเชอร์ก็เลยเข้าไปห้ามนายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะเอ็มเราตกลงกันแล้วนะเว้ยเอ็มก็เลยถามกลับไปว่าตกลงฉันไปตกลงอะไรกันตอนไหนวะแต่ไม่ทันไรครับเสียงโทรศัพท์ของเอ็มก็ดังขึ้นเอ็มจึงรีบวางมือครับและรีบรับโทรศัพท์ทันทีเมียของเขาโทรมาสอบถามว่าซื้อของตามสั่งแล้วหรือยังโดยที่เอ็มเองก็เปลี่ยนโทนเสียงครับลืมจากที่รักเดี๋ยวพี่จะซื้อไปฝากให้นะจ๊ะเอาเนื้อด้วยไหมทำสเต็กกันกินและตอนนี้พี่ติดธุระอยู่เอาไว้เดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนและพี่จะจัดการให้นะจุ๊บจุ๊บพอดังเสียงจุ๊บจุ๊บเท่านั้นแหละครับเล่นเอาบูชเชอร์กับเฟชชี่ขำกันยกใหญ่เลยทีเดียวโดยที่เอ็มหันมาบอกว่าพวกแกไปตายกันให้หมดเลยไป ซึ่งทั้งหมดในตอนนี้ได้มาแอบดูพฤติกรรมของป๊อปคอร์จากที่ทารูเซนพูดมาว่าเอเทนได้แอบคบกับป๊อปคอร์อยู่และเธอเองน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับยาคอมพาวีด้วยเช่นกันซึ่งบูชเชอร์เองกำลังคิดว่าจะแอบเข้าไปติดตั้งกล้องกันยังไงดีวะทำไมต้องแอบด้วยก็เข้าไปติดตรงๆเลยก็ได้วิธีมีตั้งเยอะแยะสิ่งที่ฮิวอี้แนะนำครับทำให้บูชเชอร์มองว่ามันก็ควรจะลองดูนะ จากนั้นนะครับฮิวอี้กับเอ็มนะครับผมก็ได้มาที่ห้องของป๊อปคอร์ครับผมโดยแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาอัปเกรดเน็ตให้แต่ป๊อปคอร์ก็บอกว่าเขาไม่ได้แจ้งเรื่องนี้อะไรไปนะไม่เป็นไรครับไหนๆพวกเราก็มาแล้วใช้เวลาไม่นานคุณจะได้ความเร็วเน็ตระดับ10กิกเรียกได้ว่าแรงๆว่าใช่เลยทีเดียวครับป๊อปคอร์ได้ฟังเช่นนั้นครับดูแล้วว่าก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยก็เลยยอมให้เข้าไปครับซึ่งฮิวอี้เองนั้นก็ตรงไปที่คอมของป๊อปคอร์ครับเพื่อทำการอัปเกรดระบบแต่กลับพบภาพของเอเทนครับจนทำให้เขาหยุดชะงักทันทีเฮ้พวกเราไม่มีเวลามานั่งดูรูปอะไรแบบนี้ทั้งวันนะเว้ยรีบจัดการเข้าเอ็มเองเข้ามาเตือนสติฮิวอี้ครับเพื่อให้เริ่มดำเนินการทันทีนั่นเองครับจากนั้นครับฮิวอี้ก็เริ่มแฮกระบบครับเพื่อทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องและส่งต่อไปที่รถตู้ที่จอดอยู่ด้านนอกบูเชอร์ได้เห็นความสามารถของฮิวอี้ครับก็รู้สึกว่าไอเด็กคนนี้มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดซึ่งในขณะที่ฮิวอี้กำลังเดินออกจากห้องครับก็ดันไปจ๊ะเอ๋กับทางเอเทนพอดีครับบอกได้เลยว่าช็อตนี้ช็อกมากๆเลยเหงื่อตกเลยทีเดียวครับโดยที่เอเทนก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเห็นงึกงึกงักงักไม่ยอมหลีกทางกันให้ก็เลยถามไปว่านายต้องการลายเซ็นฉันเหรอ ส่วนทางฮิวอี้ครับก็รู้สึกแปลกใจเลยถามกลับไปว่านายเคยเจอฉันหรือเปล่าเอเทนก็บอกว่าฉันจำไม่ได้วันๆฉันเจอคนมากมายมีอะไรเหรอเอ็มเห็นท่าไม่ดีครับผมที่ฮิวอี้ไปหยั่งเชิงเอเทนอะไรแบบนั้นครับจึงรีบพาฮิวอี้ออกมาทันทีครับหลังจากนั้นทั้ง4คนก็เข้ามาในรถตู้แอบดูพฤติกรรมเร่าร้อนที่เอเทนเริ่มบรรเลงกับทางป๊อปคอร์โดยที่ทางป๊อปคอร์เองนั้นเริ่มดูดนิ้วตีนของเอเทนครับจนให้เอเทนเนี่ยเรียกได้ว่าสยิวจนทนไม่ไหวแต่ก็ขอหยุดไปเท่านั้นก่อนเพราะตอนนี้มีเรื่องเครียดๆกับการแข่งขันความเร็วกับเขาและชอปเวฟซึ่งป๊อปคอร์ก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรถ้าแพ้ฉันก็ยังรักคุณอยู่นะแต่เอเทนก็บอกว่าเขาจะแพ้ไม่ได้เพราะเขาอยู่ในทีมเดอะเซเว่นเป็นเจ้าแห่งความเร็วที่สุดในโลกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาวิ่งแพ้ช็อตเวฟมันไม่ขึ้นมาแทนที่ผมเหรอแล้วทางเดียวที่ผมมองดูว่าจะชนะมันได้ผมต้องพึ่งคอมพาววีซึ่งป๊อปคอร์ก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะรู้ว่าเอเทนใช้แล้วก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่เอเทนก็อ้อนวอนขอร้องครับจนทำให้ป๊อปคอร์นใจอ่อนมอบคอมพาววีให้แน่นอนว่าพวกบูชเชอร์เองที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ได้หลักฐานเด็ดกันแล้วก็ว่าได้โอเคงั้นผมขอไปก่อนนะและผมจะรีบกลับมาเมื่อการแข่งขันจบคำคำนี้ครับเล่นเอาป๊อปคอร์นของขึ้นกันเลยทีเดียวไหนว่าจะเอาฉันไปด้วยไปเปิดตัวฉันไม่ใช่เหรอแล้วนี่อะไรคุณจะไปคนเดียวอีกแล้วคุณเห็นฉันเป็นอะไรกันแน่เอเทนครับผมก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับตัวเขาไว้เขาสามารถควบคุมและดึงอำนาจการต่อรองกลับมาได้ก่อนแน่นอนว่าผมจะบอกทุกคนว่าผมรักคุณแค่ไหนและเราคบกันอยู่นั่นเอง ตัดมาที่ทางเมิร์ฟครับตอนนี้กำลังซ้อมการต่อสู้อยู่แต่ก็ได้รับสายว่ามีโจรปล้นธนาคารอยากให้เมิร์ฟเข้าไปร่วมช่วยทีมนะครับกับทางโฮมแลนเดอร์สักหน่อยนะครับทั้งคู่ก็ไปที่ธนาคารแห่งนั้นเดินเหมือนไปจ่ายตลาดครับแบบไม่ได้กังวลอะไรเลยเมื่อเขาเข้าไปในอาคารครับก็ไปจัดการโจรโฮมแลนเดอร์ครับก็จับผู้ร้ายได้ซึ่งเขาเองนั้นก็ต่อยเปรี้ยงเดียวทะลุลำตัวเลยทีเดียวใจเย็นพวกเดี๋ยวมันก็จบแล้วดูเหมือนว่าโฮมแลนเดอร์เองเนี่ยชอบทรมานผู้ร้ายนะครับก่อนที่จะฆ่านั่นเองครับซึ่งเมิร์ฟเองนั้นก็ไม่อยากจะมองและไม่อยากรับรู้อะไรด้วยนะครับผมแต่เมื่อผู้ร้ายตายไปนะครับเมิร์ฟก็บอกว่าคุณฆ่าเขาโดยที่เขาไม่มีอาวุธอยู่ในมือนะโฮมแลนเดอร์ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะแล้วก็ใช้มุกเดิมๆก็ได้ว่าแล้วครับก็หยิบปืนกลขึ้นมากระหน่ำยิงเมิร์ฟทันทีครับแน่นอนว่ามันยิงไม่เข้าอยู่แล้วนะแต่เขากำลังสร้างสถานการณ์ว่าผู้ร้ายเนี่ยก็ได้กระหน่ำยิงเมิร์ฟครับผมก่อนที่โฮมแลนเดอร์จะเข้ามาช่วยได้ในที่สุดนั่นเองครับ ช่วงบ่ายวันเดียวกันครับการแข่งขันชิงแชมป์ความเร็วโลกก็มาถึงระหว่างเอเทนกับช็อคเวฟซึ่งวันนี้บอกได้เลยว่ามีผู้คนเข้ามาดูอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับผมโดยทางทีมของบุชเชอร์เองนั้นก็มาเข้าร่วมงานด้วยเพื่อจะไปแอบขโมยคอมพาวีนั่นเองครับที่เอเทนได้หยิบมาจากป๊อปคอร์เพื่อใช้เป็นหลักฐาน โดยให้ทางเฟชชี่ครับแอบเข้าไปทางช่องแอร์และปีนเข้าไปในห้องนักกีฬาของเอเทนครับเพื่อแอบไปค้นหาในกระเป๋าส่วนทางฮิวอี้เองนั้นก็ปลอมเป็นนักข่าวโดยทางบูเชอร์เองนั้นก็ไปสังเกตการในสนามแข่งขันครับและทางเอ็มเนี่ยก็คอยดูต้นทางให้เมื่อการแข่งขันใกล้จะเริ่มขึ้นโฮมแลนเดอร์กับเมิร์กก็มาถึงครับและได้มีการกล่าวตามที่สคริปต์ท่องมาครับแต่นั่นเขาก็แอบหันไปถามเมิร์ฟว่าทำไมถึงเลิกกับเขาคุณมีคนใหม่เหรอเมิร์ฟเองก็บอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาคุยเรื่องนี้นะ แต่ทางโฮมแลนเดอร์เองก็ยังถามไม่หยุดครับแต่ตีเนียนยิ้มให้กับประชาชนโดยที่ทางเมิร์ฟเองก็พยายามเก็บอาการด้วยครับจากนั้นก็เดินชิ่งออกมาจากโฮมแลนเดอร์ครับด้วยท่าทีที่ไม่พอใจกับคำถามที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ เมื่อทางเอเทลงสนามครับใกล้ถึงเวลาการแข่งขันสตาร์ไลท์ก็กำลังกลับห้องพักโดยที่ฮิวอี้เองก็เจอกับสตาร์ไลท์พอดีครับฮิวอี้เองก็จำได้ว่าคุณคือแอนนาที่ผมเคยเจอที่สวนนี่นา ทางบูชเชอร์เองครับให้ฮิวอี้นั้นถ่วงเวลาสตาร์ไลท์ไว้ก่อนครับโดยให้พาไปที่อื่นก็ได้อย่าให้เข้าห้องนักกีฬาเพราะตอนนี้ทางเฟชชี่กำลังค้นหาของอยู่นั่นเองครับตัวฮิวอี้เองก็เลยชวนสตาร์ไลท์ไปกินเบียร์ด้วยกันครับเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงเอง ซึ่งตอนนี้เองนะครับทางเฟชชี่พยายามค้นหาทุกกระเป๋าแต่ก็ไม่พบขวดยาใดๆเพราะเฟชชี่ก็ดูอยู่ตลอดนะครับว่ามันก็ไม่ได้ใช้ยานะส่วนทางฮิวอี้เองครับก็ต้องออกจากภารกิจหลักไปก่อนเพราะว่าต้องถ่วงเวลาอยู่กับสตาร์ไลท์จนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยและเมื่อใกล้ถึงการแข่งขันครับตัวของบูชเชอร์เองก็สังเกตเอเทนอยู่ตลอดเวลาแต่มันเหมือนว่ามันจะหายไปแวบหนึ่งครับถ้าไม่ได้สังเกตแถมหลังจากที่มันหายไปแล้วดูเหมือนว่ามันจะดีดไม่น้อยเลยนะเอ็มที่ดูอยู่ด้วยนะครับก็รู้ทันทีว่ามันแอบวิ่งไปแวบเมื่อสักครู่นี้คงไปโดบยามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองเราพลาดแล้วหลักฐานไม่มีแล้วแต่ทางเอ็มครับก็ได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในมือถือครับที่ติดอยู่ในบ้านของป๊อปคอร์ก็พบว่าป๊อปคอร์นั้นยังมียาคอมพาวีเหลืออยู่ด้วยนั่นเองครับเอ็มก็เลยขอตัวออกมาก่อนโดยให้ทางบูชเชอร์นั้นอยู่ในสนามไปก่อนครับซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายของบูชเชอร์นั้นไม่ใช่เอเทนแต่เป็นโฮมแลนเดอร์ครับผมที่ตอนนี้บอกได้เลยว่าสบตากันอย่างไม่ลดละครับพอเริ่มการแข่งขันครับทั้งคู่ก็ตั้งท่าวิ่งครับก่อนจะแวบหายไปในชั่วพริบตาจนต้องใช้กล้องตรวจจับความเร็วสูงครับเพื่อดูว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนนั่นเองครับและนั่นก็คือเอเทนครับที่วิ่งเข้าเส้นชัยอย่างเฉียดฉิวนี่ขนาดโดบยานะเนี่ยถ้าไม่โดบยาบอกได้เลยว่ามีแพ้แน่ๆครับผมทางเอ็มนะครับได้ติดต่อทุกคนนะครับบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยรีบออกจากสนามได้แล้วเป้าหมายของเราเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เขาได้ตรวจสอบพบแล้วว่าป๊อปคอร์ยังมีคอมพาวีเหลืออยู่นั่นเองครับคงจะไปเอาจากเอเทนไม่ได้แล้วทุกคนเลยรีบรวมตัวกันทันทีครับจากนั้นเนี่ยเอเทนก็ได้มาให้สัมภาษณ์นะครับหลังการแข่งขันนะครับโดยที่เขาบอกว่าตัวของเองนั้นยังโสดนะครับและพร้อมเปิดรับทุกคนคำคำนี้ครับป๊อปคอร์นที่ดูอยู่ผ่านทางทีวีอยู่ที่บ้านเกิดอาการโมโหอย่างรุนแรงครับเลยตัดสินใจฉีดคอมพาวีโดบเข้าตัวเองครับก่อนที่จะออกกำลังกายทำกิจกรรมต่างๆเพื่อละลายความเครียดของตัวเองนั่นเองครับ หรือเมื่อทั้ง4คนได้เห็นครับจึงชมเอ็มนะครับที่โคตรจะเจ้าสังเกตเลยไม่ต่างอะไรกับเชอร์ล็อกโฮมชัดๆแต่ไม่นานครับทางเจ้าของตึกที่ป๊อปคอร์นมาเช่าอยู่เนี่ยก็แวะมาหาทวงค่าเช่าครับป๊อปคอร์บอกว่าจะเขียนเช็คให้นะครับก็ยังไงซะให้เจ้าของตึกเข้ามารอด้านในก่อนซึ่งในบ้านของป๊อปคอร์นนั้นก็มีรูป art ต่างๆบอกได้เลยว่าเป็นรูป art กึ่งเปลือยอยู่เต็มบ้านเลยทีเดียวนะครับซึ่งป๊อปคอร์นหลังจากที่โดบยาครับก็รู้สึกเกิดคึกด้วยเช่นกันจึงบอกกับเจ้าของตึกว่าเรามาเล่นอะไรกันหน่อยไหมไม่ต้องซีเรียสเพราะมีผู้ชายไม่น้อยที่จินตนาการการมีอะไรกับซุปเปอร์ฮีโร่นั่นเองว่าแล้วนะครับผมก็ให้ทางเจ้าของตึกเนี่ยแต่งตัวเป็นโจรมาขโมยของครับโดยที่ป๊อปคอร์นเองนั้นก็ทำตัวเป็นฮีโร่มาจับผู้ร้ายจากนั้นนะครับก็ให้ตาลุงเนี่ยนอนลงกับพื้นครับเพื่อจะทำการทำโทษหัวขโมยนะครับผมด้วยการนั่งเอาจิมิทับหน้าไว้นะครับพร้อมบทขยี้อย่างเร่าร้อน ตาลุงคนนั้นนะครับก็ร้องโอ้อาตามภาษาครับแต่นั่นนะครับผมทำให้เกิดการบิ้วอารมณ์ป๊อปคอร์นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับฮิวอี้เองนั้นเห็นท่าไม่ค่อยดีครับเลยอยากจะขอเข้าไปช่วยครับเพราะกลัวว่ามันจะเกิดอะไรเลยเถิดกันขึ้นไปครับแต่บูชเชอร์ก็บอกไว้นะครับว่านายไม่สามารถวิ่งข้ามถนนขึ้นบันไดหรือใช้ความเร็วแบบตัวของเอเทรนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่านายจะไปถึงนั้นก็คงจะไม่ทันปล่อยให้มันเป็นไปเพื่อเราจะได้สิ่งที่เราต้องการไม่นานครับป๊อปคอร์นเองก็เริ่มผ่อนแรงไม่ไหวครับเก่งตูดเกมจิมิครับผมจนในที่สุดเนี่ยก็เผลอออกแรงนั่งทับหัวตะลุงจนแผลเลยทีเดียวเรียกได้ว่าตอนนี้สมองไหลออกมาทันทีเลยครับผมไม่นานครับทีมบูชเชอร์ก็เข้าไปเสนอตัวครับโดยที่ป๊อปคอร์นเองนั้นก็พยายามตั้งท่าต่อสู้ครับแต่บูชเชอร์เองก็บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพวกเรามาช่วยคุณจัดการเรื่องแย่ตรงหน้านี้เท่านั้นเราไม่ขออะไรมากแค่อยากให้คุณบอกทุกอย่างเกี่ยวกับไอ้ขวดยาบ้าๆก็แค่นั้นเองเรียกได้ว่าตอนนี้โชคเข้าข้างทีมบูชเชอร์ซะจริงเลยนะครับผม ตัดมาที่อาคารของวอนครับทางโฮมแลนเดอร์เองนั้นได้เรียกมาเดลินเข้ามาพบด่วนครับซึ่งนางก็ถามว่ามีเรื่องอะไรสำคัญเหรอโฮมแลนเดอร์เองก็บอกว่ามีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกกับเรื่องที่คุณไม่เคยจะเป็นกังวลเลยโดยขอให้เธอนั้นเปิดหีบดูก่อนแล้วค่อยมาพูดกันเมื่อเปิดออกดูครับพบว่าเป็นเศษก้อนเนื้อและเศษกระดูกเต็มหีบไปหมดเลยครับนี่มันทาลูเซนเหรอเมเดลินตกใจกับซากศพที่อยู่ตรงหน้าครับใช่แล้วสิ่งที่คุณไม่เคยกังวลตอนนี้มันจ่อคอหอยเราแล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้พวกนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะเดอะดีฟบอกให้คุณนายฟังหน่อยสิว่าอะไรบ้างที่ฉันไม่สามารถมองผ่านได้เดอะดีฟเองก็บอกครับว่าทางตัวโฮมแลนเดอร์เองนั้นนะครับไม่สามารถมองผ่านโลหะบางชนิดได้พวกฟอยล์หรือสังกะสีนั่นเองครับนั่นแหละที่ผมอยากจะบอกคุณพอหีบใบนี้มันทำจากสังกะสีมันรู้จุดอ่อนของผมคุณคิดว่าเราควรจะเริ่มกังวลได้บ้างหรือยังเมเดลินก็บอกว่าอาจจะเป็นพวกคู่อริของทารูเซนก็ได้มีพวกคนไม่ดีเยอะแยะมากมายที่อยากจะเก็บเขาเดอะดีฟช่วยไปเปิดหีบให้ผมอีกทีหนึ่งให้เมเดลินเห็นชัดๆอีกทีหนึ่งเมื่อเดอะดีฟครับไปเปิดฝานะครับผมก็พบว่าใต้ฝานั้นเขียนว่าพวกแกเองก็จะโดนด้วยเช่นกันเห็นหรือยังครับคุณผู้หญิงพวกมันเริ่มประกาศสงครามกับเราแล้วและหนังก็เป็นอันจบไปนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับตอนที่ 3 ของ The Boys แก๊งหนุ่มซ่าล่าซุปเปอร์ฮีโร่นะครับซึ่งเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีเรื่องเบื้องหลังเกี่ยวกับคอมพาวีจริงๆจากท่านผู้นำคนหนึ่งนะครับได้เคยพูดกับเมเดลีนนะครับผมและทางนางเองเนี่ยก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับผมแถมตอนนี้เนี่ยทางโฮมแลนเดอร์เองก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่ากำลังโดนหมายหัวจากกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับที่ต้องการจะเล่นงานเขาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อบอกได้เลยครับว่าที่ผมผ่านมา 3 EP นี้นะครับแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเองหลังจากนี้นะครับบอกได้เลยว่าความพีคมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมฝากกดติดตามและกดแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ